สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปรับกลยุทธ์ค่ะ
ในวันนี้พบกับคุณโสภาชันทารุมัยและผมพีรวัตรอัธนาคนะครับบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้ทั้งดัชนีของหุ้นรวมไปถึงราคาทองคำนั้นนะครับหลายคนนั้นจับตามองผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี รวมไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลของกรีซพรรคใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าภาพรวมนะคะ ตอนช่วงเปิดตลาดเนี่ยหลายคนบอกว่า เออเอายังไงดีภูมิภาคเปิดบวกวันนี้หุ้นไทยจะปิดลบหรือเปล่าหลังจากที่มีอะไรได้ขาย
อืม ครับ นั่นน่ะสิแต่ว่าเช้าก็บวกไปได้เล็กน้อย
มีแรงซื้อรับกลับมาในช่วงท้ายๆเองนะคะ แต่ว่าภาพรวมในช่วงครึ่งบ่ายจะใช้กลยุทธ์ไหนในการลงทุนดีเดี๋ยวพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ทั้งในส่วนของเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน
ครับ
มาดูกันที่ทองคำก่อนดีกว่าค่ะ เขาจะคาดการณ์เรื่องของการประชุมของเฟด คิว อี สาม ณ วินาทีนี้แล้วตกลงจะมีหรือจะไม่มีกันแน่นะคะ ไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนาทรัพย์ รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาและคุณพีรวัตรค่ะ
ทางด้านของ YLG คาดการณ์ยังไงครับกับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ตกลง คิว อี สาม เนี่ยเราคาดหวังว่าจะเห็นแน่หรือเปล่าครับที่ทางราคาทองคำจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรครับ
ก่อนหน้าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสได้เห็น คิว อี สาม แต่หลังจากเมื่อวานนี้กับวันนี้เนี่ยหลายๆโบรกเนี่ยก็มีการคุยกันว่าเชื่อว่า คิว อี สาม ไม่น่าจะเกิดในระยะใกล้ๆนี้เนื่องจากว่าการประชุมของ จี ยี่สิบ เอ่อค่อนข้างที่จะได้ผลแล้วก็เอ่อหลายๆประเทศก็รวมกันเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหาหนี้สาธารณะของประเทศหลายๆประเทศในกลุ่มยูโรโซน เพราะฉะนั้นผมผลตอบรับก็ดีขึ้นและสามารถระดมทุนเข้ามาที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยได้ประมาณ สี่จุดสาม แสนล้าน ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างได้ผล จากตรงนี้เองเอ่อ โบรกเกอร์หลายๆโบรกก็มีการคาดการณ์ว่าโอกาสที่จะเป็น คิว อี สาม น่าจะน้อยลง น่าจะเป็นการประกาศ Operation Twist มากกว่า เพราะว่าเขามองว่าการประกาศไม่ว่าจะเป็น คิว อี สาม หรือ Operation Twist เนี่ยก็คงจะช่วยให้ต้นทุนของของเอ่อนักลงทุนทั่วไปเนี่ยสามารถลดได้ เพราะว่าการกู้เงินถ้าถ้าใช้ Operation Twist เนี่ย
ครับ
การกู้เงินของภาคธุรกิจเนี่ยก็สามารถได้ดอกเบี้ยที่ลดน้อยลง แล้วก็ไม่มีเงินเข้ามาเกินในระบบ ซึ่งการใช้ คิว อี สาม เนี่ยจำเป็นจะใช้ต่อเมื่อเขาเชื่อว่า เศรษฐกิจของอเมริกาอยู่ในขั้นค่อนข้างวิกฤต แล้วช่วงนี้เองที่เขามองว่าถ้า จี ยี่สิบ ดีขึ้น เชื่อว่าโอกาสที่จะได้เป็นเอ่อ Operation Twist น่าจะมากขึ้นค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มี คิว อี สาม และจะเป็นแค่เพียงการต่ออายุ Operation Twist เท่านั้น บ่ายนี้ YLG แนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะ
คือมันก็มีอีกหนึ่งกระแสเข้ามา เพราะว่าก่อนที่เราจะ คาดการณ์กันว่าจะเป็น Operation Twist เนี่ย คนก็บอกว่า คิว อี สาม ถ้ามีทองจะขึ้น Operation Twist ถ้ามีทองจะลง แต่หลังๆพอคาดการณ์ว่าจะเป็น Operation Twist ก็มีสองกระแสอีกเหมือนกันมองว่าถ้าใช้ Operation Twist แปลว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นมีครึ่งกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็มองเป็นทองมีโอกาสที่จะขึ้น แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าทองมีโอกาสที่จะลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าก่อนที่จะถึงการประกาศเนี้ย หลังจากอเมริกาเปิดตลาดแล้วทองน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่นักลงทุนตัดสินใจว่าเออถ้าไม่อยากเสี่ยงเลยก็ปิด position ออกมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าถ้าอยากจะลุ้นบ้างบางส่วนก็สามารถมองได้ว่าถ้าแกว่งเยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะเห็นแนวรับแถว หนึ่งพันหกร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์เป็นรับแรก รับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์เป็นรับที่สอง หรือว่าแนวต้านเราก็มองว่าแนวต้านที่แข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์เป็นต้านแรก ต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์หรือถ้ามีการโอกาส error ก็น่าจะมีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ค่ะ
อืม
ที่จะเกิดขึ้นภายในค่ำคืนนี้เลยเหรอคะ
เออจะจะเกิดหลังตีหนึ่งอะค่ะ ก็น่าจะนับเป็นวันพฤหัสค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจาก final การประชุมแล้วจะมีการประกาศประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันพรุ่งนี้ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีกำไรแล้วตอนนี้เคลียร์พอร์ตออกก่อนให้ว่างแล้วสังเกตแล้วค่อยหาจังหวะเข้ามาซื้อใหม่จะดีกว่าใช่ไหมครับคุณพวันครับ
น่าจะดีกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ นอกจากตลาดหุ้นทั่วโลกจะลุ้นกับเรื่องของ คิว อี สาม แล้ว หนึ่งสินทรัพย์ที่ลุ้นมาโดยตลอดนั่นก็คือทองคำนะคะ คุณพรบอกว่าวันนี้น้ำเสียงของโบรกเกอร์หลายสำนัก
ครับ
เริ่มที่จะออกมาโน้มเอียงไปในด้านที่น่าจะไม่มี คิว อี สาม เกิดขึ้นในการประชุมของเฟดในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ แต่น่าจะเป็นการยืดหรือต่ออายุมาตรการ Operation Twist ที่จะหมดอายุลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้มากกว่า แต่เดิมทีบอกว่าถ้ามีการต่ออายุ Operation Twist ทองน่าจะลง
ครับ
วันนี้กระแสเอามาอีกสองกระแส
อืมว่าทางหนึ่งเนี่ยก็อาจจะขึ้นได้อีกทางหนึ่งก็อาจจะลงได้แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นลงเนี่ยที่ค่อนข้างจะแรงทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แกว่งตัวแบบรุนแรงผันผวนเยอะนะคะ คุณผู้ชมที่ไม่อยากจะรับความเสี่ยงในเรื่องนี้คุณพวันบอกว่าก็ปิดสถานะออกมาดูรอรอดูก่อนเพราะว่ากว่าจะทราบข่าวเรื่องนี้ก็ตีหนึ่งบ้านเราแล้วนะคะ
ใช่ครับ อืม
ส่วนใครที่บอกว่าไม่เป็นไร
ครับ
ลุ้นได้
อืม
แนวรับแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ error ลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่ พันหกร้อยสามสิบ เป็นแนวต้านแรกแนวต้านที่สอง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถ้าผ่านไปได้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ อาจจะมีโอกาสได้เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระมัดระวังเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ในช่วงนี้นะครับเรามีสัมมนาที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันกับอีกหนึ่งสัมมนาครับนั่นก็คือสัมมนา just one click นะครับพลิกโฉมการลงทุนสร้างกำไรด้วยปลายนิ้วคุณเอง ครั้งที่สองแล้วนะครับจัดขึ้นวันพฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้วันพรุ่งนี้ครับเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกันได้ที่ชั้น สิบเอ็ด ห้อง สิบเอ็ดศูนย์หนึ่ง อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับโดย YLG นะครับถ้าสนใจก็คลิกไปได้ที่เว็บไซต์ วาย แอล จี บูลเลียน ดอท คอม นั่นเองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านเท่านั้นที่จะได้มาฟังสัมมนาในครั้งนี้
เรียกว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านที่จะมาเรียนรู้เรื่องของการลงทุนในทองคำหลังจากที่ทราบผลการประชุมของเฟดเร็วทันใจจริงๆนะคะมาถึงภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นค่ะช่วงเช้าสามารถที่จะปิดบวกได้หลังจากที่แกว่งตัวในแดนลบเกือบตลอดทั้งภาคเช้าภาคบ่ายที่ทางจะเป็นอย่างไรไปจับสัญญาณทางด้านเทคนิคกันค่ะ